้วเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ จากหัวไหล่นะคะวาดลงมา2นิ้วแล้วก็ตีโค้งไปนะคะ พอตีโค้งไปแล้วทีนี้เราวัดความกว้างของคอหลังไว้ค่ะเพราะว่าคอหลังเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย6นิ้วครึ่งนะคะ โอเคเราวาดคอหลังเสร็จแล้วก็เก็บไปเลยค่ะ เราจะใช้แต่คอหน้านะคะ คอหน้าเนี่ย อันนี้คือเส้นคอที่เราแต่ง ตามที่เราพอใจแล้วนะคะ กลางตรงนี้เนี่ยจะใส่ซิปนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะวัดจากริมเลยนะคะไม่มีการยื่นนะคะ แล้วก็วัดถอยมา2นิ้ว3 2นิ้ว3นะคะ แต่ตรงช่วงเอวเนี่ยพี่หงจะลดให้เหลือ2นิ้วครึ่งเนี่ยค่ะคือให้ต่างกันแค่กระเบียดเดียวเพื่อที่จะเก็บเอวนะคะ ตรงนี้ลดมา2นิ้วครึ่ง แล้วก็ตรงปลายเนี่ย ก็หักออกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวซิปนะคะ ซิปเนี่ยจะใส่ต่ำตรงนี้คือเอวนะคะ อันนี้คือเอวซิปเราจะใส่ต่ำลงมา2นิ้วครึ่งค่ะ ไม่มากกว่านี้นะ มากกว่านี้เดี๋ยวเวลานั่งอ่ะถ้าเขาติดซิปแล้วเวลานั่งตรงนี้จะกระเดิดนะคะ จะต่ำแค่2นิ้วครึ่งพอแล้วเราก็เขียน mark ไว้ด้วยว่าตรงนี้คือซิปนะคะแต่ซิปเนี่ยเราจะใส่เนี่ยยาวขึ้นไปเลยค่ะ เพราะว่าเวลารูดจริงๆเนี่ยจะรูดมาแค่ตรงนี้เท่านั้นแหละรูดมาแค่ใต้อกตรงนี้ต้องการจะโชว์ฟันซิปนะคะ เราก็วาดโค้งค่ะ ตอนนี้เราต้องการปกเนี่ยใหญ่สักประมาณ2นิ้ว3นะ2นิ้ว3ก่อนนะคะช่วงเนี้ย เราก็วาดอย่างนี้นะคะ ดูโค้งสวยงามนะคะ พี่หงจะไม่ให้แบบ fix ลงไปว่ากี่นิ้วกี่นิ้วนะคะเพราะว่าบางทีแล้วเส้นเขาขัดกันเนี่ยดูสวยงามดูว่าเส้นเขา smooth ก็โอเคนะคะ นำชิ้นนี้ค่ะไปลอกใส่กระดาษอีกแผ่นหนึ่ง จะลอกหรือจะตัดออกมาก็ได้นะคะพี่หงว่าตัดออกมาดีกว่ามั้งจะได้ไม่เปลือง อ่ะเราจะตัดชิ้นตัวเนี้ยนะคะตัดแยกออกจากกันเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาตัดเนี่ย จะไม่มีการใช้สาบแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำเครื่องหมายไว้ก่อนนะ ตรงนี้ mark เอาไว้นะคะ เวลาต่อจุดนี้จะต้องตรงกันนะคะตรงนี้เอวเวลาต่อจะต้องตรงกันนะคะไม่งั้นขยื่นนะคะข้างบนนี้ไม่ต้องติ๊กแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวข้างบนเนี่ยจะมีการโค้งออกไปนะคะ ตัดส่วนตัวตรงนี้ออกมาเลยเดี๋ยวเรานำชิ้นปกเนี่ยไปเสริมนะคะ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เราจะเก็บเอวตัดออกไปค่ะเดี๋ยว ไม่งั้นเราจะงงนะคะ ตรงนี้จะเก็บหน้าท้อง เนี่ยค่ะเราก็จะแปะกระดาษแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ กะดูประมาณ1คืบอะค่ะ อย่างนี้นะคะทีนี้วัดถอยมาค่ะปกเราต้องการให้เขาตั้งยกนะคะ จากเส้นไหล่เนี่ยนะคะวัดถอยมา จุดนี้นะคะ ถอยออกมาสัก นิ้วกระเบียดอย่างนี้นะคะ มากไปไหม เดี๋ยวผมแปะตรงนี้ก่อน แล้วเราก็โค้ง เห็นไหมไม่ตายตัวละเมื่อกี้พี่หงวัดมานิ้วกระเบียดแต่พอพี่หงขีดเนี่ยค่ะ คือถ้าอย่างเงี้ยมันจะแอนมากไปพี่หงก็จะขีดอย่างเงี้ย นะคะจะไม่ตายตัวจะอยู่ที่เราจะโค้งตกลงประมาณ3กระเบียดนะคะ แล้วเราก็วาดปกคอข้างหลังเนี่ยค่ะคอข้างหลังเนี่ยไม่ควรจะสูงมากไม่งั้นค้ำคอนะคะลองนำคอหลังมาเนี่ยค่ะ คอหลังเนี่ยน่าจะแค่นิ้ว3ก็พอนะคะไม่งั้นใส่คนใส่จะค้ำคอนะคะ ถ้านิ้ว3นิ้ว3อยู่ตรงนี้นะคะแต่ปกข้างหน้าเนี่ยเราจะ2นิ้วครึ่งดูซิว่าจะขัดกันไหม นะคะเราก็ต้องอย่างนี้ละ ตอนนี้ได้2นิ้ว2นิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้เราต้องการ2นิ้วครึ่ง วัดจากเส้นตรงนี้ค่ะ วัดจากเส้นที่เมื่อกี้เราโค้งออกไปนะคะ2นิ้วครึ่งเนี่ยค่ะวัดมาก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นความกว้างของปกเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยไปคอดคอข้างหลังอย่างนี้นะคะจากตรงนี้นะคะ โค้งมาแล้วเราก็คอด เพื่อไม่ให้เขาค้ำคอนะคะ ทีนี้เราก็มาเช็คตัดออกไปเลยก็ได้ จะได้ไม่งงจากจุดนี้นะ ที่หงยังไม่ได้เช็คคอนะคะแต่ว่าจะตัดออกแล้วเพราะว่า จะได้เห็น ชัดๆว่าเส้นเขาเป็นยังไง ในคอข้างหลังนี้จะให้เล็กลงนะคะ เวลาเรานำมาวางกับแบบนะคะ เราลองเช็คก่อนนะคะ เช็คทรงก่อนนะคะ เรายังไม่ได้วัดคอหลังนะคะ จากจุดนี้นะคะที่เรา mark เนี่ยค่ะ จับให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ลองจับมาเช็คดูว่า คอเนี่ยตั้งขนาดเนี้ยโอเคไหมนะคะ ถ้าเราต้องการให้แหงนมากกว่านี้นะ เราก็ตีโค้งตรงนี้ลงไปอีก นะคะ แต่พี่หงมองว่าเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังดีละ นะคะทีนี้เราก็เช็คคอได้ละ เช็คไม่ยากแล้วทีเนี้ย จากจุดตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะต้องตรงกันใช่ไหมคะ เราก็วัดจากจุดนี้เลยนะคะ จับกระดาษอย่างนี้เลยนะคะ ไหล่อยู่ตรงไหนติ๊กไปเลยค่ะ ไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คอหลังเมื่อกี้เนี่ยเราวัดไว้เท่าไหร่ล่ะ6 นิ้วครึ่งเราก็วัดต่อไปเลยค่ะ6 นิ้วครึ่งตรงนี้ไม่พอไม่พอก็เสริมกระดาษนะคะ เสริมออกมา6 นิ้วครึ่งเนี่ยได้แล้วค่ะ ตรงนี้ต้องตีตรงนะคะ ตั้งฉากนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ นิ้ว3 นิ้ว3สูงไปไหม คือพยายามจะไม่ให้เขาค้ำคอนะคะ อาจจะต้อง2 นิ้ว เพราะว่าไม่งั้นขัดกันเยอะ อย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆโค้งมาอย่างนี้ เราก็จะได้คอข้างหน้าเนี่ยยังใหญ่อยู่แต่ว่าคอข้างหลังเนี่ย จะไม่ค้ำคอนะคะ มาเช็คใหม่นะคะ อย่างนี้